เอาแล้วนะครับ
กรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว
นาทีสั่งเขา
เอางัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย
เอาจริงแล้วนะฮะเอาจริงแล้วครับ ได้เสียแล้ว ตายจะกระพริบ
นี่ เอ้ยแดงแกไป
นี่ครับ
ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง ถึงหัวตึกเขากันอยู่กลางสนามครับ ราคายังยังมีเรียกร้องนะครับยังมีเรียกร้อง เลี้ยวดีนะครับแต่ดำนี่
ครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คู่ตะกี้คลาสสิก คู่นี้มีเขาไว้ขวิด
แดงก็ด้วยแดงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย แดงเข้าไปแดงจีบไปยอดไป ไอ้แดงแดงเลี้ยวไป แดงจะทอดแดงจะทอดดำก็เลี้ยวดีนะครับดำก็เลี้ยวดี ดำเลี้ยวพาหัวพาตัวดีนะครับ หัวห้าง คู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ชิงกัน สี่หมื่นสี่นะครับไอ้ดำแค่ไป หัวห้างนี่ดำมีประโยชน์เติมนะครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเข้าไป โอ้สุดท้ายนี่พอได้เล่นนะครับพอได้เล่น มือแดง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  มือแดงมือแดงมือแดง
นี่คือคู่ปิดท้ายรายการนะครับของวันที่สิบวันนี้ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเด้
ลังสาดกนกศักดิ์ ดุกด้างยอดบัณฑิต ดุกด้างสีดำนะครับ
ไอ้ดำเขี้ยไป หัวหางนี่ดำมีปลายยอดนะครับ หัวหางดำมีปลายยอด ไอ้ดำพิมพ์ไป ไอ้ดำพิมพ์ไป เอ้ย แดงถือขบวนนะครับ เฮ้ยหัวหาง เปี้ยเฮ้ยแดง แดงหัวหางนี่แดงถอยนะครับแดงยุดนะครับแดงยุดเออเออเออ เออ ดำต่อ ดำต่อดำต่อ ราคาลึกกันครับราคาลึกละ
อย่างที่กราบเรียนไปนะครับกีฬาชนวัวตายจะพริบ เกม
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ
พลิกเมยปิ้นเมย เพราะฉะนั้น
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
ไปพอมันมือถือ ตาจ้องอยู่หันนะครับที่วัวกลางสนาม เพราะว่าได้เสียกัน
ตัวแดงนี่หัวหางนี่มี
นี่ครับมันเป็นมนต์เสน่ห์
ยุดนะครับหัวหางมียุด
ที่คนบอกเคยสัมผัส
เฮ้ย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  ไอแดงว่าได้แดงว่าได้
แล้วสัมผัสแล้วจะติดใจ
ไอแดงว่าจะได้
นี่นะ
แดงว่าได้แดงว่าได้ แดงเดินแดงเดินแดงเดินอ้าวดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ระวังวัวด้วยนะครับ
ไอ้หยอง
อ่าตั้งผ่านแล้วนะ
ยอมนะครับยอมแล้ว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 
อ๋อยอมแล้วนะครับอ่าผมขอโทษนะยอมแล้ว
ยอมแล้วครับ ดำชนะเลยครับดำชนะเลยห้านาทีครับห้านาที
ครับ
วันนี้ก็งัวมดมดงัวนะครับงัวมดมดงัวแล้ว
ว่า นะดำชนะนะครับ
มีกระพูด
นะ
ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ตัวนะครับ
แสดงความดีใจกับท่านรองแล้วว่าที่นายก
งัวมดมดงัวแล้วครับงัวมดมดงัวแล้ว
สมัยหน้านะครับท่านรองสักที